One, two, three, four.
กราบสวัสดีครับอยู่กับช่องเฮียตกปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่ที่บึงสำราญอีกแล้วนะครับ ผม ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าในมือผมถืออะไรครับ วันนี้ผม มี item ใหม่มานะครับ จะมารีวิวให้ทุกคนดู ผมไปได้คันที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ ผม ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าคือ LITO นะครับ นี่ LITO มี2 weight นะครับมี5ฟุต2กับ5ฟุต9แต่ผม5ฟุต2ผมเคยเล่นแล้ว วันนี้ผมก็เลยไปจัด5ฟุต9มาครับนี่ครับดูของใหม่ๆ ป้ายยังอยู่ที่ซองนะครับ แล้วก็นี่ คันสีม่วง ตัดกับสีเทาลัมโบ นี่ครับ นี่ ป้ายห้อยฮะทุกคน นี่ครับ LITO 5ฟุต9นี่ครับ resist ใหญ่ๆเลยนะครับ resist ฟูจิ ใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับเขาบอกเลยว่างานปลาใหญ่แน่นอน นี่ ดูครับมาพร้อมลายสวยๆเลยนะครับ ดูนะครับวันนี้ weight ก็คือ weight 4-8นะครับ คันนี้ก็เป็นคัน5ฟุต9นะครับ weight 4-8นะครับ ไกด์ก็จะมี9ตัวนะครับ ไกด์ตัวนี้นะครับต่างจากตัวแรกนะครับตัวแรกคือ เขาจะทำมาแบบต่ำแล้วทีนี้ทำให้เวลาใส่รอกแล้วสายมันจะมาขูดตรงโฟมเนี่ยนะครับเขาก็เลยตัวนี้เขาก็เลยทำเป็นสูงขึ้นมา เพื่อให้ใส่แล้ว เวลาจับเอ็นไม่โดนนิ้วไม่โดนโฟม นะครับผม นี่ครับ งานเหมือนงานบิ้วเลยนะครับทุกคน เป็นงานแบบสวยๆเลย แบงค์นี่ก็คือ Double X Cross เลยนะครับ งานทำมาเก็บดีมากนะครับงานทำเรียบหรูมากครับในราคาที่แบบว่า 3,000 ต้นๆเองนะครับ 3,200 นะครับตัวนี้ผมได้มา 3,200 นะครับนี่นะป้ายยังอยู่ ดูนะครับ resist เป็นใหญ่ ใหญ่สำหรับรอกได้ หลายไซส์เลยนะครับดู งานเก็บมาดีมาก คันแบบเด้งๆเลยนะทุกคนดู นี่ ดูครับ power lift แบบตึงๆเลยนะครับ power lift วันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับว่า action คันหน้าแพ เป็นยังไงนะครับผมหน้าแพจะอัดไหวไหม จะเป็นยังไง5ฟุต9หน้ากับหน้าแพกับหลังผมกับคันนี้ใครจะอยู่หรือใครจะไปเดี๋ยวลองชมกันเลยฮะในคลิปฮะ เหยื่อลงน้ำไปแล้วนะครับผม โอเค มาซูมใกล้เลยได้
เนี่ยความป้ายห้อย
นี่นะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับพิมพ์เราจะให้ดูความที่ป้ายยังห้อยอยู่นะครับทุกคน ครับตัวแรกของเรามาแล้วนะครับ5ฟุต9ดู action คัน อันนี้ weight 4-8นะครับ คัน5ฟุต9นะครับแล้วก็รอกจับคู่กับรอก Maddox Extreme นะครับ 50N นะครับตัวนี้ เหลือๆแต่นี้ยังไม่หนักเท่าไหร่ครับนี่น่าจะเป็น ไมกะโฮก็ สวายนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดู action หน้าแพ action หน้าแพ ลอย เขาว่ารีบสูงสูง แดง อึ๊บ โอเคครับขอบคุณครับ นี่นะครับ hayabusa คมคมหูปลากิน เข้าเต็มเปลือกเลยนะปากหนาๆนี่เข้าสุด อันกับสะบัดเมื่อกี้ หาแล้วในบึกแน่นอน ติโตดู action คัน5ฟุต9นะครับผมตอนนี้โดนปลาบึกแล้วนะฮะ โทษนะครับ ข้ามไป ข้าม สวย โทษนะครับขวามาครับ โทษครับ ปลาขวานะครับขอโทษนะครับ ปลาขวานะครับ น่าจะโดนต้นนี้ เดี๋ยวนะผมยกให้โอเคข้าม ขวานะครับ ดูครับ action ลิโต5ฟุต9 4-8นะครับ 3,200 กับ Maddox Extreme นะครับ 50N ปลาไซส์นี้ตึงๆ ตอนถอดหมวกตอนใส่หมวกปลาไม่กินนะกินตอนถอดหมวก ร้อนจัดดิ เก็บที เก็บที นี่ครับ ลิโต5 ฟุต 9หน้าแพไหวไหม จะปวดหลังหรือเปล่าแต่เท่าที่เล่นมายังไม่ได้ลงหลังนะครับ ความรู้สึกไม่ได้ลงหลังนะทุกคน นี่ครับลอยแล้วครับ ชนะแพ้ ลงคันลงสวยๆลงสวยๆ power lift เยอะๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูไซปลากันนะ กับเบ็ด hayabusa ตัวนี้ 3O นะครับ เข้าขนาดเข้าอย่างนี้ถ้าเป็นเบ็ดอ่อนๆจะง้างนะครับแต่นี้ไม่ง้างนะ ถ้าเข้าไม่เต็มตัวนะครับ มันจะง้างอุ้ยเดี๋ยวเข้ามือ มาครับ ลิโต นะครับ นี่นะครับ5 ฟุต 9นะครับ เวท4-8นะครับโฟมตัวนี้ทำมาดีนะครับจับกระชับมือเวลาเราอัดปลานะครับเราจับได้เต็มมือดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดู action คันกันด้วยนะครับว่า นี่ครับมาดู action คันกันด้วยครับ5 ฟุต 9เล่นหน้าแพไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะครับทุกคน ดู power lift เยอะๆเลยนะครับ blank มัน double X cross นะครับ ของเขามีปะ ดู power lift นะครับหน้าแพ ดูครับปลามันจะลอยไหมนี่ครับ โอ้โหเหรอ ล่อนมาเลย ดูนะครับ action คัน power lift ยกปลาไซส์นี้ลอยได้เลย รอสวิงก่อนนะครับ นี่นะครับผมก็ LITO 5ฟุต9นะ weight 4-8ก็ไม่ได้ลงหลังนะครับเล่นหน้าแพก็เล่นหน้าแพก็สบายๆนะครับสำหรับมันจะมี2ขนาดนะครับ5ฟุต2กับ5ฟุต9ผมเลือก5ฟุต9มาเพราะว่าคนที่อยากเล่นงานบึงสำราญนะครับ อยากได้ทำระยะได้ดีๆก็เล่น5ฟุต9อยากเล่นหน้าแพมันๆอยากเล่นหน้าแพมันๆสนุกสนุก แต่ระยะอาจจะไม่ได้ไกลก็ เลือกตามที่เราชอบได้เลยนะครับแต่โดยรวมดีนะครับโฟมนี้ก็ จับกระชับมือ เวลาอัดปลานะครับมีตรงนี้ตรงนี้ ได้ดีเลยนะครับคันก็ดีดเด้งดีตีเหยื่อส่งเหยื่อไกล5ฟุต9เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวลองดูผมจะตีเหยื่อให้ดู นะครับ ก็จะประมาณนั้นครับใครที่อยากชอบทำระยะไกลๆนะครับก็ดูนะครับเอ็นหมดไปครึ่งสปูล นะ เดี๋ยวรอปลากินอีกรอบนะ มาครับ ต่อกันครับ ตัวนี้น้ำหนักก็ อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับมาดูคันนะครับดู action คัน5ฟุต9ครับ LITO 4-8โฟมใหญ่กระชับจับง่ายนะครับเวลางัดปลาอัดปลานะทุกคน แล้วไกด์ตัวนี้ ไม่โดนนะครับเอ็นจะไม่โดนนิ้ว ตัวเก่ามันจะเป็น ไกด์ที่ค่อนข้างที่จะเตี้ยนะครับทำให้โดนมือได้ง่าย ปลามาซ้ายเอิร์ธไปไหนวะ ซ้ายนะครับขอโทษนะครับ ดู power lift นะครับทุกคน หน้าแพ โอเค ขอบคุณครับ แล้วไปอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาลงตอนี่หว่า ตัวนี้หนักมืออีกแล้วนะครับทุกคน จะมาดู action คันถ้าไม่ขาดก่อนนะครับ โอ้โหไปซ้ายพอดีเลยเว้ย โดนแล้วโดนด้วยนะเหมือนแกล้งเราอะ ไม่ใช่ผมว่าเหมือนแกล้งหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว ผมบอกว่าไปซ้ายไปซ้ายผมบอกอย่างนี้ มาซ้ายนะครับ ขอโทษครับ ซ้ายนะครับโทษนะครับ โอเคกลับขวาแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดู action คันนะครับ5ฟุต9หน้าแพนะครับ ดูนะครับปลาไซส์นี้ ดู action คันด้วย5ฟุต9ครับ LITO 4-8ดูครับปลาไซส์ดื้อๆหน้าแพนะครับ ไม่ได้ยากนะ คันยาวไม่ใช่อุปสรรคนะครับนี่ครับ power lift เด้งๆขึ้นมาแล้วครับ เอาดิ <laughs> ปึ๊บสวยครับ ปึ๊บโอเค อ้วนอีกแล้วนะฮะ มาดูตัวเบ็ดด้วยนะครับ hayabusa ใช้ตัวนี้ใช้เป็น 3O นะครับดูนะครับเข้าเต็ม ปากเลยนะครับทุกคนมาดู มันจะเข้าเต็มตัวอย่างนี้เลยนะครับ เข้าเต็มองศาเลยนะครับนี่ แล้วก็ปลดง่ายเพราะเราบีบเงียงแล้ว นี่ครับถ้าผมให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมครับ ไปอีกแล้วครับช่วงเย็นก็จะฮอตๆหน่อย ไม่ใช่ครับนี่5ฟุต9ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ5ฟุต2นะครับ เล่นได้เหมือนกันครับแต่อันนี้เราจะได้ระยะไกลกว่า นี่นะครับปลา ดู ผมว่าแล้วทำไมคันมันวิ่งแปลกๆ เกี่ยวส่วนที่ไม่ใช่ปากนั่นเองนะครับทุกคน ส่วนนั้นก็คือหู ดู power lift เด้งๆนะครับทุกคน เด้งๆ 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 มาปนิน เดี๋ยว อึ๊บ เสือกเข้าไปสวย อ้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะดึงไว้งี้ที โอเคปลดเลยครับ ขอบคุณนะครับ การรีวิวเจ้า LITO ที่กำลังเป็นกระแสแรงอยู่ตอนนี้นะครับ LITO TAMULA นะครับ คันนี้ก็ยาว5ฟุต9อย่างที่บอกนะครับ weight 4-8 นะครับ ผลโดยรวมแล้วคือใช้งานได้ดีนะครับงานบึงสำราญ งานหนักๆงานปลาใหญ่ๆนะครับใช้งานได้ดีนะครับโฟมเขาก็ดีไซน์ออกมาดีนะครับจับกระชับมือ ไกด์ตัวนี้ก็ทำสูงขึ้นเวลาเราจับเอ็นมันก็จะไม่สีกับเราเวลาเราใส่รอกนะครับนี่ รีซีตัวใหญ่ๆเลยครับของฟูจินะครับผม นี่นะครับวันนี้ผมก็ test ให้ทุกคนได้ดูไปแล้วนะครับว่าเวลาเล่นหน้าแพเวลาอัดข้างนอกเวลาเจอปลาใหญ่ๆหรือว่าเวลาเจอปลาดื้อๆเล่นหน้าแพมันเป็นยังไงครับนี่ ก็ฝากไว้ด้วยสาวกงบน้อยราคา 3,200 นะครับผม 3,200 ผมได้มาผมก็มารีวิวให้ทันทีเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะเผื่อมี ท่านไหนสนใจแต่งบ อาจจะกลางๆหรืออะไรเงี้ยตัวเนี้ยแนะนำเลยครับใช้งานดี แบงค์ดีมากเลยครับ double accord เลยนะครับผมนี่ คันดีๆเลย power lift ดีมากนะครับ power lift แบบเด้งๆดีมากเลยครับนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ LITO TAMULA มี5ฟุต2ด้วยนะฮะ5ฟุต2กับ5ฟุต9นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับทุกคนครับผมฝากช่องเฮียตกปลาไว้ด้วยฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยทางใจให้ด้วยนะครับ
1, 2, 3, 4.